นั้นราคา หนึ่งพันหกร้อย นะครับประมาณนั้นนะครับซื้อจากเพจนะครับเพจก็โดนปิดไปเรียบร้อยแล้วครับเพจพวกนี้ครับอย่าไปหลงเชื่อซื้อนะครับบอกว่าฟรีตลอดกาลฟรีตลอดชีพไม่มีทางหรอกครับ สวัสดีครับเพื่อนครับผมชาญ เอ พี Techlife นั่นเองนะครับวันนี้นะครับก็เป็นคลิปนะครับพูดถึงการใช้งานนะครับ ตัว Microsoft Office นะครับคือตอนนั้นเนี่ย เมื่อประมาณปีที่แล้วปลายปี สองพันยี่สิบ นะครับผมได้เคยทำคลิปนะครับเกี่ยวกับแนะนำการซื้อนะครับตัว Office สามร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะครับสำหรับ การใช้งานตัวแท็บเล็ตนะครับตัว MatePad Pro นะครับซึ่งก็ เป็นการใช้งานที่ถือว่าโอเคทีเดียวนะครับ ในช่วงแรกนั่นเองนะครับผมก็ใช้งานมาสักระยะหนึ่งนะครับจนเมื่อประมาณกลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ประมาณเดือนหกนะครับ มันก็เริ่มมี ความผิดปกตินะครับคือตัว Office สามร้อยหกสิบห้า มันเป็นลักษณะออนไลน์ใช่ไหมฮะนะครับมันก็จะ sync กับ Cloud นะครับของ Microsoft นะครับซึ่งการ sync เนี่ย เราก็เก็บไฟล์อยู่บนนั้นนะครับผมก็เป็นการแบบทดสอบนะครับผมไม่ได้แบบใส่เต็มที่นะครับเพราะว่า กลัวว่าวันหนึ่งจะมีปัญหานะครับซึ่งก็จากที่ดูแล้วก็มีปัญหาจริงๆนะครับก็คือเป็น account เถื่อนนะครับผมคือซื้อมาทดสอบนะครับ ว่ามันจะใช้ได้นานแค่ไหนนะครับพอเข้าเดือนหกปุ๊บนะครับก็มีเหตุการณ์นะครับทำให้ไม่สามารถ sync กับข้อมูลที่อยู่ในคลาวด์ได้นะครับแต่ว่าเราก็สามารถเปิดได้ ซึ่งผมว่านะครับผมว่าไฟล์มันน่าจะมีการ Copy เข้ามาในเครื่องอยู่นะครับมันก็สามารถเปิดได้แต่ก็เปิดได้เฉพาะไฟล์ที่เราเคยเปิดล่าสุดนั่นเองนะครับส่วนไฟล์อื่นๆเราไม่สามารถเข้าไปค้นในโฟลเดอร์ที่เราจัดเรียงไว้ใน ตัวของ Cloud ได้นะครับ นะฮะก็จะได้แค่จำนวนหนึ่งที่เราเคยเปิดอยู่นั่นเองนะครับ นะฮะถ้าพอมาตอนนี้นะครับประมาณเดือนสิบเอ็ดนะครับก็จะโดนปิดกั้นอย่าง เต็มที่เลยนะครับก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับไฟล์เปิดได้นะครับแต่ไม่สามารถที่จะไปแก้ไขอะไรได้เลยนะครับ เมนูข้างบนก็ไม่สามารถที่จะ กดใช้งานอะไรได้เลยนะครับนะฮะก็คือ สินเอ่อเขาเรียกว่า Product นี้ถูกปิดเรียบร้อยนะครับก็แน่นอนครับก็เดือดร้อนกันไปนะครับ นะฮะ ก็อย่างว่านะครับของถูกก็ ไม่ใช่ว่าดีเสมอไปแต่ที่ผมซื้อมาก็ไม่ถูกนะครับผมซื้อมาทดสอบตอนนั้นอ่าราคา หนึ่งพันหกร้อย นะครับประมาณนั้นนะครับซื้อจากเพจนะครับเพจก็โดนปิดไปเรียบร้อยแล้วครับ เพจพวกนี้ครับอย่าไปหลงเชื่อซื้อนะครับบอกว่าตลอดฟรีตลอดกาลฟรีตลอดชีพไม่มีทางหรอกครับเขาก็เหมือนกับว่าเอาให้เขาของนักศึกษาในต่างประเทศนะเอามาขายนั่นเองนะครับแล้วว่ามันจะโดนปิดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับอย่าไปซื้อเลยครับเชื่อผมนะครับเราไปซื้อของลิขสิทธิ์ดีกว่านะครับซึ่งถ้าเกิดเป็น Microsoft อ่าเขาเรียกว่า Office สามร้อยหกสิบห้า หรือว่า Microsoft สามามหกห้า นะฮะในปัจจุบันนี้นะครับ มันก็จะปีนึงเนี่ยถูกสุดๆเนี่ยประมาณ หนึ่งพันหกร้อย นะฮะมันก็ไม่ได้แพงมากนะครับอ่า หนึ่งพันหกร้อย แต่ว่าสามารถแชร์ได้ถึง หก คนนะครับนะฮะแล้วปีต่อไปก็จ่ายไปหารกันไปก็ตกคนละไม่กี่ร้อยนี่นะครับสามารถใช้งานได้เยี่ยมเลยนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะออนไลน์นะครับ แล้วก็สามารถใช้ได้ทั้งแท็บเล็ตใช้ได้ทั้งคอมพิวเตอร์นะครับหลายๆ account นะครับแชร์ร่วมๆกันนะครับ ส่วนใครนะครับต้องการใช้ standalone นะครับเครื่องเดียวนะครับ เป็นคอมพิวเตอร์นะครับ ผมก็มีแนะนำนะครับ ผมซื้อตัวนี้มาทดสอบดูนะครับ ก่อนหน้านี้ค้นค้นมาศึกษาหาข้อมูลก็เจอตัวนี้นะครับ ก็เป็น Micro อ่าเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย Office Home Student นะครับ ฮะตัวนี้นะครับก็ ไม่แพงนะครับ ตัวนี้ผมได้มาราคา ห้าร้อย บาทนะครับ โอเคมันอาจจะเป็นเวอร์ชันเก่านะครับนะฮะแต่ว่ามันก็ใช้ได้นะครับ หน้าตาก็ไม่ได้เก่าตามเวอร์ชันนะครับ สองพันสิบเก้า นี่ถือว่าโอเคนะครับ แต่มันมี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วมั้งหรือ สองพันยี่สิบ เนี่ยแหละออกมาใหม่นะฮะอันนั้นก็จะแพงหน่อยนะครับ อันนี้ถูกมากนะครับ ห้าร้อย บาทใช้ได้ตลอดชีพนะครับ สามารถย้ายเครื่องได้ด้วยนะครับ ผมเห็นบางร้านขายพันกว่านะครับ แต่ร้านนี้ถูกมากนะครับ ถ้ายังไงสนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ กดสั่งซื้อได้นะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ห้าร้อย บาทเท่านั้น ใช้ได้ตลอดชีพนะครับ แล้วก็สามารถย้ายเครื่องได้นะครับ ถ้าในกรณีเราเราเครื่องพังหรือว่าจะเราจะ ลงเครื่องใหม่หรืออะไรเงี้ย มันจะลิงก์กับอีเมลของเรา และในนี้นะครับก็จะมี key นะครับ มี key นะเป็นแบบเหมือนคือของแท้นะครับ มันก็จะมี key นะฮะก็จะมี เอกสารนะครับ ก็จะมี key อย่างนี้นะครับ นะฮะ key นะฮะ key เดี๋ยวก็ต่างคนต่างดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเอาของผมไปนะครับ คงไม่ใช่อะไรแล้วครับ อันนี้ผมลงทะเบียนแล้วเขาไม่มีปัญหาแล้วครับนะฮะก็เพื่อนๆก็ลองไป กดสั่งซื้อได้นะครับ ไม่แพงนะครับ แต่อันนี้ไม่สามารถใช้กับตัวแท็บเล็ตได้นะครับ ตัวแท็บเล็ตจะต้องใช้ Microsoft สามหกห้า เท่านั้นนะครับ อันนี้ก็ใช้สำหรับ พี ซี นะครับ หรือว่าโน้ตบุ๊กนั่นเองนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปแชร์ประสบการณ์ในการใช้งาน แล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับ ให้เพื่อนๆนำไปใช้ดูนะครับว่าสนใจหรือเปล่านะครับเรามีสิ่งดีๆมอบให้กันเสมอนะครับ คลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บายครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe นะครับ กดสั่นกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ถ้ารักกันชอบกันก็ให้กำลังใจกันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ